สวัสดีครับ นะ เหรียญสลึง นะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ อย่ามัวงงอยู่นะครับ ให้รีบไปแลก นะที่กองกษาปณ์กระทรวงการคลังนะครับ ท่านจะได้เหรียญใหม่เอี่ยม นะ นะ เป็นถุงใหม่ๆนะ เป็นจำนวน หลายร้อยเหรียญนะครับนะ แล้วแต่ท่านจะแลกสัก หนึ่งร้อยบาท หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทก็ สี่พัน เหรียญนะครับ ต่อไปในอนาคตนะเหรียญในรัชกาลที่เก้า ก็จะนะเริ่มหายจากท้องตลาด เพราะว่าเราเปลี่ยนรัชกาลแล้วครับ อีกไม่เกินห้าเดือนนะครับ นะเหรียญรัชกาลที่สิบก็คงจะเข้ามาแทนที่ นะครับ คนที่มีสายตายาวไกลนะ ท่านจะได้เหรียญ UNC หรือเหรียญใหม่มา เชยชมก็ต้องไปแลกจากกองกษาปณ์ นะครับ หรือธนาคารนะ แต่ส่วนมากกองกษาปณ์ก็จะมีให้แลกธนาคารอาจจะนะเป็นเหรียญที่ใช้แล้ว เพราะฉะนั้นขอแนะนำนะครับ อย่าให้พลาดโอกาสนะครับ เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว นะครับนะในปีที่ พระองค์ท่าน นะเสด็จสวรรคต นะครับ สวรรคาลัยนะ ก็ นะเปลี่ยนรัชกาล นะ ก็อีกไม่นานเหรียญเหล่านี้ ก็จะต้องถูกเปลี่ยนโฉมหน้านะเป็นรัชกาลที่สิบ เพราะท่านอยากได้เหรียญใหม่ของรัชกาลที่เก้าในปีสวรรคต ก็ต้องรีบไปแลกนะครับ อีกไม่นานก็คงจะหมดจากกระทรวงการคลัง นะไม่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เขาก็จะต้อง เอาเข้าเก็บแล้วก็เอาของราชการใหม่เข้ามาใช้งานแทนที่ เพราะฉะนั้น นะ เรา Toy Free for Kids ขอแนะนำ ให้ท่านรีบนะครับ เพราะไม่แล้วท่านจะไม่มีโอกาสได้เชยชมกับเหรียญ UNC หรือเหรียญใหม่ ที่ไม่ผ่านมือใครเลยนะครับ มาเก็บเอาไว้ นะไว้เป็นที่ระลึกไว้แจกลูกหลานก็ได้นะในโอกาสหน้าไม่มีอีกแล้วนะครับ กับความยิ่งใหญ่ของรัชกาลที่เก้านะครับ เราจะไม่มีโอกาสได้เหรียญใหม่เลยนะหรือก็จะต้องซื้อมาจากคนอื่น ไม่ใช่ราคาหน้าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ อาจจะแพงอีกหลายเท่านะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่อยากลงทุนหรือท่านอยากที่อยากจะเก็บ ขอให้ท่านรีบ สักหน่อยนะครับ ไม่แล้ว นะเผลอไผไปแป๊บเดียว นะ ก็จะไม่มีเหรียญเหล่านี้ในท้องตลาดอีก จะถูกเก็บแล้วก็เปลี่ยน นะรัชกาลแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม Toy Free for Kids สวัสดีครับ